ฮัลโหลสวัสดีค่ะแองจี้เองค่ะไม่ได้เจอกันนานคิดถึงใช่ไหมนะคะอ่ะนี่อีฉันก็แบบว่าเพิ่งจะเรียนหนังสือเสร็จนะคะสวยไหมล่ะนะอ่ะโอเคเดี๋ยวว่าแต่เรากลับบ้านกันก่อนดีกว่าเนาะไปค่ะแองจี้กลับบ้านกันนิดนึง นะคะดูกระโปรงฉันสิกระโปรงฉันสวยไหมเธอ import มาจากปารีสเลยนะยานี่นะคะอุ้ยว่าแต่ใครเชิญปาร์ตี้ฉันมาคะดูสิปาร์ตี้โลกกองไฟ โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นเองจ้าอย่างเงี้ยเหรอไม่ไปค่ะ อยู่บ้าน ฉันไม่ไปปาร์ตี้เธอหรอกไปค่ะขี่ไม้กวาดขี่ไม้กวาดกลับบ้านกันค่ะนี่โอ้โห เป็นไงล่ะอุ้ยตายละ อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นตูดเลยค่ะเธอนี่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  <laughs> กระโปรงข้างหลังเห็นตูดเลยค่ะใส่กางเกงอยู่ข้างใน <laughs> อะไรกันก็ไม่รู้นี่ ถึงบ้านแล้วเร็วมากเลยนะคะคุณ อุ้ยมีผู้ชายมายืนอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะ
Kawati? Huh?
ดูดิแอลผู้ชายสิผู้ชาย ชื่ออะไรนิโคลัส ทักแนะนำตัวแบบหลงไหลแล้วอุยตายแล้วไม่หล่อเลยอะ ดูสิดูหน้าสิ
Funi!
เธอ
Norbderb!
มาคุยกับฉันหน่อยเธอ นะคะมาทำอะไรที่หอพักหญิงแห่งนี้คะเธอ แม่แอบดูผู้หญิงเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำยังไงเธอ
Free! Tabolata? Wa.
นี่ฉันสวยไหมเธอว่าฉันสวยไหม
Sorby Dakawa Sinoba.
หลงรักฉันสิ หลงรักฉันเดี๋ยวนี้เพราะฉันสวยมากมาทำอะไรคะหืม
Yasuni Brim. Tazini Web.
มาหาแฟนเหรอฉันโสดนะแต่ว่าฉันก็ไม่ง่ายนะ
Flopsnagola. Simo. Ta?
ไอ้
Oh, Monica!
ก็คุยอะไรกันไม่รู้ <laughs> ฉันก็พากมั่วๆนะคะอ่ะเข้าบ้านไหมอุ้ยแต่แล้วฝนตก แองจี้หนูฝนตกค่ะลูกหนูเข้าบ้านก่อนลูก ตายเลยเดี๋ยวเปียก มานี่มานี่มานี่นี่เข้าบ้านก่อน
New.
มีร่มค่ะเออมันมีร่มว่ะ เธอเข้าบ้านไปสิฝนมันตกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เออเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนฝนตกฝนตกฝนตกเดี๋ยวเปียกซะหมดนะคะคุณอ่ะ เดินมาก่อนเออ คอยยังชั่วอะไรก็ไม่รู้นะคะว่าแต่มีคนอยู่ในบ้านไหมเนี่ย ดูสิ อยู่ในหอพักไหมมีใครอยู่ในหอบ้างไหม ไม่มีคนอยู่เลยเหรออุ้ยมีผมน้ำตาลนี่อยู่คนหนึ่ง เป็นไรคะเธอปวดขี้เหรอ ฮะเดินหาห้องน้ำยังไงคะยังไงทำไมหน้าเป็นอย่างนี้อ๋อหน้าไม่โหลดอะโหลดละชื่ออะไรก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนนั้นเนี่ย ไม่รู้จักกันนะคะเพราะฉันสวยมากอะมาเล่นคอมสักนิดนึง ว่าแต่วันนี้จะทำอะไรดีอะ ไม่มีเพื่อนๆอยู่บ้านเลยอะ เดี๋ยวเปิดไฟตรงนี้สิเออสว่างหน่อยโอ้เล่นเกมว่ะนางเล่นเกมว่ะ นะคะไม่เอาไม่เอาเล่นอย่างอื่นนี่นี่นี่แป๊บนึงนะ ออมทำอะไรดี
Wow. Blank.
อื่น ไม่มีอะไรอ่ะคุยแชทกับใครสักคนเดทออนไลน์เดทออนไลน์ดีกว่านะคะ เลือกดูโปรไฟล์สิไหนดูซิว่ามีใครมีผู้ชายคนไหนเอาโปรไฟล์มาทิ้งเอาไว้ ในคอมใน แอปนัดเดทออนไลน์กันบ้าง อ๋อ ทำไมไม่มีรูปเขาไม่ลงรูปเหรอคะเธอโปรไฟล์อ่ะมีแต่ชื่ออ่ะรูปมาแล้วค่อยๆโหลด โหลดมาแล้วดูซิว่าคนไหนหน้าหล่อฉันจะนัดเดทนะคะเบรนพอลีโอนาไม่หล่อสักคนชิดอุ้ยชิดผมน้ำเงินนี่ก็น่าได้อยู่นะ ดูสิอุ้ยคนนี้หล่อคนนี้หล่อชื่อสกอตนี่จิ้มค่ะ อ๋อดูสิอุ้ยตายแล้วดูเป็นยอดนักจูบอุ้ยตายแล้วท่าทางจะจูบเก่งนะคะเสน่ห์สุดเย้ายวนอุ้ยตายแล้วก็หล่อขนาดนี้ก็ต้องเย้ายวนสิ่งนิสัยดีอุ้ยฉันชอบคนนิสัยดีค่ะคุณผู้ชมว่าแต่ขี้เศร้าใช่ไหมแล้วก็กล้าหาญ สเปคอวบอึมนี่สเปคอวบอึมอุ้ยตายแล้ว ฉันเพิ่งไป ลดน้ำหนักมาตอนนี้ฉันไม่อึมแล้วว่าเขาจะชอบฉันไหมเนี่ยเอาไม่เป็นไรค่ะส่งข้อความมาค่ะ ฮัลโหลเธอหล่อจังเลยมีเมียหรือยังคะฉันโสดนะคะฉันอยากมีผัวจังเลยค่ะมาเป็นผัวฉันหน่อยไหมคะ มาค่ะมันนัดเดทค่ะ <laughs> ข้อความที่ส่งไปบอกว่าแอลผู้ชายสุดฤทธิ์นะคะมีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากจะกินผู้ชายปึ้งปิด คอมก่อนดูซิว่าสกอตเขาจะหลงกลฉันไหมนะคะ เขาจะรับรักนัดเดทฉันไหมนะคะอ่ะว่าแต่ข้างนอกนี่ฝนตกเสียงดังมากเลยค่ะคุณ โอ้โห ท้องฟ้ามืดมนวิปริตแปรปรวนทันใดอังกอร์ ว่าแต่ยังไงคะยังไง ไปไหนคะเธอแองจี้อ้าว วิ่งมาห้องนี้อีก วิ่งไปวิ่งมาอันนี้ห้องฉันเมื่อกี้ห้องใครก็ไม่รู้ นะคะมาเล่นคอมพิวเตอร์เกม ไม่รู้ว่านี่ ผู้ชายเมื่อกี้เนี่ยสกอตเนี่ยเขาจะรับรักฉันไหมไหนดูซิ ต้องกดเข้าไปตรวจสอบซิว่าผู้ชายส่งข้อความหรือยัง ตรวจข้อความเธอดูซิผู้ชายส่งข้อความกลับมาไหม นัดเดทหาคู่โอ้โห เดี๋ยว ใครส่งมาเพียบเลยเนี่ย ฉันไม่เคยกดเข้าไปเลยอะ ว่าแต่เมื่อกี้ฉันเพิ่งนัดเดทไอ้เจ้าอะไรนะสกอตไปสกอตยังไม่ส่งข้อความกลับมาเลยอะ โอ้สกอตนี่ช้าจังเลยฉัน รับนัดเดทคนในนี้ก่อนก็ได้เนาะที่เขาส่งมา เอาคนไหนดีคุณคนนี้ก็ได้เนี่ยคนหัวน้ำเงินเมื่อกี้มันก็ส่งมาว่ะขอสองคำสองเราได้โปรดตอบกลับฉันด้วยนะตอบรับคำขอค่ะ เสร็จสิ้นค่ะ เอาละ นะคะสกอตไม่ส่งมาฉันเอาตาพี่หัวน้ำเงินนี่แหละค่ะ นัดเดทกับผู้ชายก่อนค่ะคุณอุ้ยตายแล้วมีความกระเฮี้ยนกระหือรือนะคะนัดเดทผู้ชายในมหาวิทยาลัยนะคะคุณ ยังไงคะยังไงต่อ รับนัดเดทแล้วนะ ยังไงคะ ไปซักผ้า อ่ะนัดเดทเสร็จแล้วซักผ้าอย่างเงี้ยเหรอคะ ยังไงต้องไปหาผู้ชายไหม ต้องกดไปตรงไหนทำไมผู้ชายไม่มาหาฉัน ไหนดูซิสมาร์ทโฟน โทรหาซิม โทรหาใคร งง โทรหาซิมอันไหนโทรหาซิมซิชวนออกเดทอ่ะ เมื่อกี้ก็ส่งข้อความไปเลยนี่นา เดี๋ยวซักผ้าก่อนซักผ้าก่อน ทำอะไรคะเธอแองจี้เสื้อผ้าซักผ้า แล้วมากองอย่างเงี้ย อะไรของร่อน นี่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 ชีสนี่คนหัวน้ำเงินเมื่อกี้นี้ ก็ถูกค่ะ สถานที่ใช่ไหม ให้ผู้ชายมาหาฉันที่บ้านค่ะคุณเอ้ย ฉันจะไม่ออกไปค่ะเพราะวันนี้ฝนตกค่ะมันเปียกค่ะคุณนะคะจะเป็นปอดบวมค่ะนะคะรอผู้ชายก่อน นะคะอ่ะโทรก่อนโทรก่อนโทรก่อน ชื่อชิดว่าเธอลูกชิดหรือเปล่า ฮัลโหลสวัสดีค่ะลูกชิด
Zufa. Northal.
ลูกชิดมาหาฉันหน่อยสิฉันนัดเดทเธอแล้วนะเมื่อกี้ฉันกดตอบรับ
Nuba Diga.
นัดเดทในเว็บนัดเดทแล้วนะมาหาฉันนาที่บ้านฉันนาเลิศค่ะตอนนี้ที่บ้านไม่มีใครอยู่เลยค่ะ
Hadaluda.
เหมาะกับการนัดเดทผู้ชายเป็นอย่างยิ่งเว้ยกลับมาทำไม ฉันอุตส่าห์นัดเดทผู้ชายที่บ้านเธอกลับมาทำไมอยู่หัวแดงอ้าวกลับมากันใหญ่แล้วดูสิ นี่ว่าแต่กองเสื้อผ้าเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผู้ชายจะมาที่บ้านนะคะ กองเสื้อผ้านี่ยังแบบว่าอ่อมโอ้ยใครโทรมาหาฉันเนี่ย
Blibber.
ใครโทรมาใครโทรมา
Ooh.
รับโทรศัพท์ก่อน
<laughs> Nurgle make.
ลมเสียวิลำคาญไม่รับแล้วอ้าวนี่เธอใครก็ได้
Hey.
เออดีมากนี่กระโปรงแดงเอาเสื้อผ้าไปปั่นแห้งซิเออเดี๋ยวผู้ชายจะมาหาฉันนะคะผู้ชายนัดเดทเอาไว้นะคะจะดูดกดูไม่ดีนะคะดูไม่ดี นะคะคุณ ผู้ชายยังไม่มาเลยอ่ะนี่เราผู้ชายอยู่นะเนี่ยเธอยังไงคะผู้ชายอยู่ไหน
Mm-hmm.
เดี๋ยวดูซิว่าข้างนอกผู้ชายมาหรือยังอ่ะ ผู้ชายยังไม่มาเลยไง คนนี้ชื่ออะไร ชื่อชิดใช่ไหมเอาไม่ใช่ไปปาปาราซีนี่ไงผู้ชายมาแล้วอุ้ยขี่จักรยานมาเลยค่ะคุณ นะคะผู้ชายเข้าบ้านมาค่ะฝนตกเร็วค่ะเปียก เฮ้ย ฝนตกเข้าบ้านมาผู้ชายเดี๋ยวตะโกนเรียกกันหน่อยไหมกดแล้วก็เรียกอื่นๆ ชวนมาร่วมวงสนทนา แองจี้อยู่ไหน แองจี้กางร่มออกมาค่ะ เดินสวยๆค่ะรับผู้ชายค่ะ ผู้ชาย ฉันมาแล้วฉันชื่อแองจี้ค่ะที่นัดเดทกับคุณนะคะเธอว่าฉันสวยไหมคะ
Tib tib.
ฉันสวยไหมฉันสวยไหม
Chebadu.
ฉันสวยใช่ไหมล่ะ
Burba. Habado.
นี่แหละ
D.
สวยสะพรั่งพรูขนาดนี้ต้องนัดเดทกับฉันหน่อยนะ
Wala.
อุยตายแล้วผู้ชายสักกลางหน้าอกด้วยอ่ะคุณดูสิ
Pala.
นี่ค่ะกำลังยืนแอลผู้ชายอยู่ค่ะนี่ผู้ชายสักตรงกลางหน้าอกด้วยอ่ะ โอ้โหตายแล้วสเปคฉันเลยนะเนี่ยฉันชอบผู้ชายเถื่อนๆหนึ่งคุณ
Eno. Bikosima. Re.
อ่ะคุยกันก่อน
Larbit.
แล้วยืนมาอะไรคะมายืนคุยกันกลางสายฝนตกนี่คะ
Level is the Waga.
ยังไงคะเข้าบ้านก่อนไหมคะ เข้าบ้านก่อนดีกว่าค่ะ
Zipna Ruby.
ไปค่ะผู้ชายค่ะเข้าบ้านค่ะ
Ah.
ฝนตกค่ะ
That.
มาค่ะ
Uh-huh.
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านผู้ชายเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน มายืนอยู่ไปค่ะ มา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 เข้าบ้านมาค่ะ ลูกชิด ผู้ชายชื่อลูกชิดว่ะลูกชิด ลูกชิดเข้าบ้านมาเดี๋ยวเปิดประตูก่อนเปิดประตูค่ะลูกชิดเข้าบ้านก่อนแล้ว เปียกค่ะลูกชิดแล้ว นะคะ มาค่ะมาค่ะ มาค่ะ ฝนหยุดแล้วเหรอไม่ได้ยินเสียงฝนแล้วอะ
Mm.
ตอนนี้3 ทุ่มแล้วเธอโอ้โหตายแล้วไวมากเลย
Dunor?
โอ้โหพื้นบ้านเปียกไปอีก
Mini Evitor.
เปียกไปอีก อ่ะอย่ามายืนคุยกันกับผู้ชายเฮ้ยชะนีในบ้านฉันนัดผู้ชายมาฉันต้องมาแอลกับผู้ชายก่อนนะคะอ่ะผู้ชายมานั่งดูทีวีว่ะอ่ะนั่งด้วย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  ลูกชิดขอนั่งด้วยค่ะลูกชิดเล่นเกมเหรอลูกชิดหล่อเหมือนกันนะเนี่ยดูสิดูหน้าสิ แล้วทำไมฉันหน้าบึ้งใส่ลูกชิดยังไงคะ ดูสิลูกชิดหล่อเหมือนกันนะเนี่ยแองจี้เธอนั่งก่อน นั่ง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  นั่งดูสิ เล่นเกมด้วยนี่กดอันนี้ เล่นเกมออนไลน์เล่นเกมกับ คนไหนอะต้องเลือกยังไงอะดูกันนะเล่นวิดีโอเกมทำไมเลือกไม่ได้อะเอ้ยนี่มันชวนอะไรฉันเล่นล่อนจานเนี่ยฉันจะแอลผู้ชายอารมณ์เสีย นะคะอ่ะ ไล่คาถาใส่ผู้ชายดีกว่าฉันว่าไล่คาถาดี คาถาเสน่ห์มนตรา นี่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 ฉันต้องไล่คาถาใส่ผู้ชายนะคะคาถาเสน่ห์มนตราผู้ชายจะได้หลงรักฉันนะคะอ่ะ รู้สึกบ้านจะวุ่นวายมากเลยอะไรกันก็ไม่รู้วิ่งกันเกลื่อนบ้านเลยนะคะชะนีพวกนี้นี่ ฉันจะแอลผู้ชาย นี่ผู้ชายจะได้คาถาใส่เธอนะคะโอมจงหลงรักฉันโอมจงเป็นผัวฉันนี่เนี่ยอุ๊ยผู้ชายหลงรักฉันหรือเปล่าเนี่ยดูซิกดดูตรงความสัมพันธ์เอายังหรอ ยังไงคะยังไง ยังไงคะยังไง เดี๋ยวไล่อีกรอบคาถาดีคาถาเสน่ห์มนตราแองจี้คะมาไล่คาถาใส่พูดค่ะแองจี้ค่ะเร็วเฮ้ยผู้ชายอย่าสะพายกระเป๋าเดินหนีไป มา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 แองจี้แองจี้ ร้อยคาถาจงหลงรักฉัน
Orphane!
จงเป็นผัวฉันนี่เนี่ย หลงรักหรือยังหลงรักหรือยัง ไอ้ทำไมผู้ชายเปียกกันเลยคะคุณ ดูสิ
Chiwaga
ดูผู้ชายเปียกนะคะอันไหนลองดูสิอื่นๆ เป็นมิตรเป็นมิตรก่อน อะไรดีอะไรดีอะไรดีบ่นวิดีโอเกมอ่ะบ่นเรื่องวิดีโอเกมกับผู้ชายนิดนึงนะคะเห็นผู้ชายมันชอบเล่นเกมฉันก็แบบแอลเรื่องเกมกันนิดนึงอะไรอย่างนี้ นะคะลูกชีส
Floppy Glosh?
ลูกชีส ฉันน่ะชอบเล่นเกมthesims มากเลยนะว่าแต่ฉันก็ชอบเล่น GTA เหมือนกันลูกชีสชอบเกมอะไรมากกว่ากันอุ้ยอะไรกันผู้ชายจูบปากฉันนะคนอุ้ยตายแล้ว อุ้ยตายแล้วโดนผู้ชายจูบปากอุ้ยผู้ชายหลงรักฉันว่ะ เขินจังเลยอ่ะอุตายแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Mm.
เป็นมีทำไมอยู่ๆผู้ชายมาจูบปากฉันชวนผู้ชายนอนชวนผู้ชายนอนคนต้องการนอนที่นี่หรือไม่
Mm. Azamaiba Mo.
นี่ตรงนี้เป็นหัวใจสีแดงข้างล่างแล้วว่า
Phoebe Rabana. Shuni.
อ่ะ
Abana
ลูกชีสลูกชีสอยากนอนค้างที่นี่ไหมคะ ลูกชีสว่าไงลูกชีสว่าไง
Nanaba.
อุ้ยทำไม ยายบาร์บี้แอบเดินมาแถวนี้
Mm.
คะแอบมาฟังว่าฉันคุยอะไรกับผู้ชายหรือไงคะนี่ยายบาร์บี้ยายบาร์บี้ อยู่ข้างบนนี่แม้ถ้ามันเดินผ่านรู้นะยะอย่าร้ายอย่าร้ายฉันผู้ชายมาแอลนะคะ
Mm. Aww.
ลักษณะนิสัยเสน่ห์สุดเย้ายวน ส่งจูบจูบส่งจูบใส่ผู้ชายสิ
Chip.
อ้าวแองจี้หนู แอลนิดหนึ่งแอลมีความแอลหน่อยส่งจูบใส่ผู้ชายเร็ว ไปค่ะตอนนี้ผู้ชายก็หลงรักเธอแล้วค่ะแองจี้นะคะด้วยการเสกเวทมนต์ส่งจูบใส่ผู้ชาย เป็นไงล่ะฉันสวยไหมล่ะ ฉันสวยใช่ไหมล่ะ ผู้ชายหลง ผู้ชายหลงฉันแล้วค่ะคุณ ไหนไล่คาถาใส่อีกทีหนึ่ง
Mm.
ต้องไล่คาถาเยอะๆผู้ชายมันจะได้หลงฉันเยอะๆคุณนะคะมีความร้ายนะคะไม่ได้ด้วยเลขก็ต้องได้ด้วยมนต์ <laughs> ว่าฉันมีมนต์ฉันเป็นแม่มดนี่แน่เสกคาถาใส่ผู้ชายอีกรอบ
Ooh.
จงหลงรักฉันให้หัวปักหัวปั๊มเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวยายบาร์บี้เดินมาอีกแล้ว ดูมันจะแบบว่ามาสอดแนมฉันใช่ไหมยังไงคะไม่มีผู้ชายมาหลงรักเธอละสิ
Oh, Weenie Weeb.
นะคะ เดี๋ยวยอดนักจูบ ไปจูบผู้ชายแองจี้ไปจูบผู้ชายเร็วเร็วผู้ชายเดินหนีไปแล้วนี่ผู้ชายอยู่ในห้องนั่งเล่น จูบผู้ชายก่อนผู้ชายค่ะสุดหล่อคนนี้นะคะพี่ลูกชิดขอจูบทีหนึ่งงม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 โอ้โหแลกน้ำลายกันใหญ่เลยค่ะคุณนะคะพี่ลูกชิด ไปค่ะว่าแต่ ผู้ชายหลงรักฉันแล้วใช่ไหมฉันก็ต้อง พาผู้ชายขึ้นมาในห้องฉันนะคะว่าแต่ใครมานอนหลับอยู่ตรงนี้ อีผี นี่มันเตียงฉันย่า ใครอยู่ในนี้ใครนอนหลับอยู่อ่ะ นี่มันเตียงฉันนะ นี่หัวแดงๆฉันเห็นหัวเธอนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฉันไล่นางออกไปก่อน กดตรงนี้แล้วก็ปลุกระดมด้วยโทรโข่งค่ะ ร้ายมานอนอะไรห้องฉัน อีชะนีผี ตื่นเดี๋ยวนี้ ห้องฉันนะ อย่ามาร้ายอย่ามาร้ายห้องตัวเองก็มีมานอนห้องฉันทำไมนะคะนี่ห้องนอนฉันนะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้ อ่ะพักผ่อนกดพักผ่อนก่อน ไปค่ะเดี๋ยวฉันต้องเรียกผู้ขึ้นมาบนห้องฉันนี่
Edishay Misa.
เกะกะเหลือเกินออกไปนี่มันห้องฉัน มานอนอะไรห้องฉันเนี่ยไม่รู้เรื่องรู้ราว โอ๊ยนอนเดี๋ยวก่อนนะขึ้นมารอผู้ชายก่อนเฮ้ยยะ นะคะว่าแต่เดี๋ยวนะผู้ชายอยู่ไหนคะผู้ชายก่อน ผู้ชายอยู่ในห้องกินข้าวเธอ เดี๋ยวนะกดเรียกก่อน ชวนวูฮูชวนวูฮู เธอมาวูฮูกับเราเร็ว ทำไมเธอไม่มาวูฮู้กับเราล่ะ อื่นๆเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเกิดอะไรขึ้นคะแองจี้ แล้วเธอลุกขึ้นมาทำไมล่ะ ต้องชวนผู้ชายวูฮู้สิแองจี้เอาไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก่อนนะก่อนจะวูฮู้เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดนิดนึงเนาะ อื่นๆเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ชุดนอน ชุดนอนใส่ชุดนอนฟงฟริงก่อนแองจี้เปลี่ยนชุดโลก แล้วก็ขึ้นมาพักผ่อน
Oh, Auntie.
นี่เนี่ยโอ้ฉันต้องใส่ชุดเซ็กซี่ล่อผู้ชายนะคะคุณ อ่ะ ระหว่างนี้ ก็รอผู้ชายแป๊บหนึ่งเอาใหม่นะคะอีฉันจะกดลงไปหาผู้ชายก่อนนะคะผู้ชายอยู่ไหนคะ ผู้ชาย เดี๋ยวอ้าวทำไมหัวแดงมาคุยกับผู้ชายของฉัน ร้ายอย่าร้ายเมื่อกี้ยังมานอนเตียงฉันอยู่เลยอย่าร้ายอย่าร้ายกดวูฮู
Dovagedli.
ยี่หัวแดงเธอมาด่าผู้ชายฉันทำไมอ่ะ
Woohoo, Char.
Oh.
ทำไมอ่ะ
Oh, Gardo Park.
สารแน่นะคะหัวแดงเมื่อกี้มานอนเตียงฉันแล้วมาด่าผู้ชายของฉันอีกทำไมเธอร้ายชื่ออะไรเนี่ยชื่อแข อย่าร้ายนะแขเดี๋ยวแขจะโดนพลังอำนาจมืดของฉันนะแข เล่นกีตาร์อีก อุ้ยเล่นก็ไม่เป็น <laughs> เล่นก็ไม่เป็นนางผี นะคะผู้ชายมาแล้ว เอาละค่ะเดทนี้ได้ผู้ค่ะเดทนี้ไม่นกนะคะคุณ เอาละเอาละ เอาละเอาละค่ะตายแล้วว่าแต่หน้าคล้ายกันเลยนะคะดูสิ
Tapuse.
ดูสิเป็นเนื้อคู่กันคะเนี่ย ผู้ชายอู้ฉันรักเธอเลยจังเลยนะคะผู้ชายไว้ตัดฉากไปห้องอื่นค่ะ แอบดูไม่ได้นะยกผนังขึ้น ยกผนังขึ้น ตอนนี้กำลังสะบัดหึ่มกันอยู่นะคะ <laughs> นิดนึงนิดนึงแองจี้ได้ผู้ชายค่ะคืนนี้แองจี้ไม่นกค่ะคุณเสร็จหรือยัง นะเสร็จแล้วเดิน อ่ะนอนหลับเลยค่ะผู้ชายเดิน อ่ะไม่นกนะคะคราวนี้ไม่นก เคยนกจากพี่เบคแฮมมาแล้วค่ะคุณ เมื่อคลิปก่อนหน้านั้นอันแสนยาวนานจำได้ใช่ไหมถ้าใครเคยดูก่อนที่จะย้ายมา channel นี้นะคะ นกจากพี่เบคแฮมอีฉันก็ไม่ได้คนนี้แทนอ่ะ ไปค่ะผู้ชายเดินก็ยิ้มยิ้มย่องไปไหนกลับบ้านเหรอ ดูมันเดินดูมันเดินดูมันเดิน นี่เดินก็ยิ้มยิ้มย่องข้างหน้ามีผู้ชายใส่แว่นเสื้อเขียวมาทำไม นะคะนี่ดูเดินเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมกองผ้ายังอยู่ตรงนี้คะคุณ ไม่มีใครซักผ้าเลยเหรอคะ ดูเดินไปไหนเดินแก้ผ้าผู้ชายลูกชิดทำไมลูกชิดไม่ใส่เสื้อผ้าคะลูกชิด โชว์สัดส่วนเรือนได้ให้ชนีนางอื่นในบ้านเห็นทำไมคะลูกชิดไม่ได้เลยนะคะเนี่ยลูกชิด ว่าแต่ฉันมาขอลูกชิดเป็นแฟนดีกว่านะคะดีไหมอ่ะ เดี๋ยวนะเอาวูฮูอีกรอบแล้วกัน <laughs> มีความแบบว่าพี่เฮนก็หือรือเอาไม่ได้แล้วหรอเอาไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแองจี้หนูหายตัวมานี่ลูก มาคุยกับลูกชิดก่อน อื่นๆอะไรอะอะไรเดี๋ยวกันนะเดี๋ยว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 นะ ลักษณะนิสัย เจ้าชู้แบบคาสโนวี สวมกอดซื้อสวมกอดลูกชิดค่ะจะไปไหนคะขอกอดทีนึง เธอรักฉันไหมฉันรักเธอนะขอกอดหน่อยนะอุ้ยรักเธอจังเลยอ่ะ
Leave.
ฉันก็รักเธอนะเอ้ยทำไมเธอน่ารักอย่างเงี้ยนะคะลักษณะนิสัยนะคะเจ้าชู้มีขอเป็นแฟนไหมอ่ะคุยเรื่องแฟนนี่ไงนี่ไงนี่ไง เธอคะ
Abba Nauru Nagwe.
เธอโสดหรือเปล่าอ่ะฉันอยากมีแฟนจังเลยอ่ะ ว่าแต่เคมีเราก็ดูเข้ากันนะคะเรามาเป็นแฟนกันไหมคะลูกชิด
Fune Duno.
Sop and Ray.
Fidiblalu.
ได้ไหมได้ไหม
Nay.
ได้ไหมดูสิ ผู้ชายว่าไง
Mm.
Is Natana.
อ๋อผู้ชายบอกว่าตอนนี้ยังโสดอยู่แต่ว่าเรื่องของเป็นแฟนเนี่ย ผู้ชายยังไม่ตกลง
Oh,
ไหนดูซิ
Ipnada.
มีอีกไหมอ่ะที่จะขอเป็นแฟนเธออ่ะ เสน่ห์สุดเย้ายวน พระชูบคาสโนวี ออมกระโดดใส่อ้อมแขนกระโดดใส่อ้อมแขนสิ อ้าวแล้วทำไมลูกชิดมายืนดูยายหัวแดงเล่นกีตาร์เมื่อกี้มันยังด่าเธออยู่เลยลูกชิด มันมาแอบมันตอนนอนเตียงฉันด้วยอีหัวแดงเนี่ยขอกอดนะคะลูกชิด ลูกชิดบอกอุ้ยตายแล้วหนักมากเลยลงไปลงไปเดี๋ยวนี้ลงไปเดี๋ยวนี้นะคะ นะคะ ผู้ชายก็หลงรักฉันอย่างเต็มเปาค่ะคุณผู้ชมว่าแต่ตอนนี้มันเวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตี 5ตายแล้วตี 5ไม่ถึงก็จะวันคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดีนะคะตอนนี้ <laughs> อ๋อเดี๋ยวต้องไปเรียนอีกแล้วตอนเช้าอะว่าแต่ผู้ชายยังไม่มาขอฉันเป็นแฟนเลยยังไงกันดี อ่ะไล่ผู้ชายออกนอกบ้านไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวฉันต้องไปเรียนแล้วนะคะ
Morphy Steam.
กดปุ่มขอเป็นแฟนไม่ได้ไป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 ลูกชิด กลับบ้านไปก่อนไว้เจอกันใหม่ค่ะนะคะแต่ยังไม่เป็นแฟนกันนะคะ ไปค่ะลูกชิดไปค่ะไปค่ะ อีนี่มาเล่นกีตาร์อะไรคะน่ารำคาญจังเลยนี่ อีแขหัวแดงเนี่ย นะคะเสกคาถาก่อน รำคาญ เสกคาถาให้นางปวดขี้อ่ะคุณ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ นี่เดี๋ยวเราต้องเคลียร์เราต้องมีเคลียร์กับนางหัวแดงนะคะ นะคะกระทงแรกนะคะคือเธอ มานอนเตียงของฉันได้อย่างไรกระทงที่สองเธอเมื่อกี้เธอมามีปากเสียงกับผู้ชายของฉันได้ยังไงในห้องครัวฉันเห็น
Kajubi.
จงปวดขี้เดี๋ยวนี้นี่เนี่ย ค่ะปวดขี้เลยค่ะนางแขปวดขี้ค่ะ
Ah.
ดูซิเกิดอะไรขึ้นกันนางคะ อุ้ยตายแล้วขี้แตกเลยค่ะคุณ ฉี่แตกว้ายสมน้ำหน้านี่ค่ะอ้าวตายแล้วทำไมฉี่แตกแล้วมาฉี่แตกตรงฉันด้วยคะอุ้ยตายแล้วอะไรกันคะ มันฉี่ใส่ฉันนะเธอ ฉันไปอาบน้ำก่อนอารมณ์เสีย ดูสิฉี่ใส่ฉันใช่ อาบน้ำก่อน นะคะเหม็นมากเลยเหม็นฉี่นางแขเนี่ยหัวแดงเนี่ยโอเคสำหรับคลิปนี้น้องแองจี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะคลิปนี้ฉันไม่นกนะคะคุณฉันได้ผู้ชายมากินนะคะคุณจากแอป นัดเดทออนไลน์ว้ายโป๊ะ คลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย